สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับวันนี้เป็น เช้าที่ค่อนข้างเย็นสบายนะครับเพราะว่า ลมโชยครับลมโชยลมพัดโชยครับแบบ ลมพัด ต้นไม้ครับ โชยเย็นสบายนะครับวันนี้ตอง8จะพามา ดูมันสำปะหลังที่เพิ่งปลูกไปนะครับก็ไม่เพิ่งปลูกนะครับก็ปลูกได้ประมาณจะ20วันแล้วนะครับนะ จะ20วันแล้วนะครับ ก็คือมันมาดูผลงานนะครับผลงานนะครับอันนี้ปลูกนะครับ อันนี้ปลูกเมตร70นะครับเมตร70นะครับปลูกยกร่องนะครับปลูกเมตร70เป็นพันธุ์มันสาพัน อะไรนะครับ1089นะครับ1089โทษทีครับจำไม่ได้1089นะครับนะเป็นสาย1089นะครับ นะครับ คือจะมา บอกเล่าให้ฟังนะครับว่า แปลงเนี้ยนะเป็นพันธุ์มันสดนะเป็นพันธุ์สด เป็นพันธุ์มันสดมากนะครับตอนผมปลูกนะเป็นพันธุ์สดมากแล้ว ยังไม่พอนะครับตอนช่วงตอนปลูกนะครับ พอปลูกเสร็จนะครับพอปลูกเสร็จได้ประมาณชั่วโมงนะครับ ฝนตกลงมานะครับฝนตกลงมานะครับฝนตกกระแทกนะครับฝนตกกระแทก ก็ตกกระแทก คือ หลังจากปลูกเสร็จประมาณบ่าย4 โมงเย็นนะ ฝนตกกระแทกยาว จนถึง ตอนเช้าก็ตกอีกนะครับตอนเช้าก็ตกถึงเที่ยงนะครับคือเช้าวันใหม่ก็ยังตกถึงเที่ยงนะครับ หยุดให้ประมาณชั่วโมงกว่าๆพอบ่าย 2ก็ตกอีกนะครับนี่ครับฝนตกกระแทกนะครับนี่คือ มันที่โดนฝนตกกระแทกนะครับ ก็เลยทำให้การงอกของเขาช้านะครับต้นของเขาจะออกเหลืองนะครับเห็นไหมครับ ต้นของเขาจะออกเหลืองแล้วนะครับเห็นไหมครับ เหลืองเกือบทุกต้นนะครับการงอกนี่จะ20วันแล้วครับดูครับเพิ่งจะ ปริตาน้อยๆนะครับเห็นไหมครับเพิ่งจะปริตาออกมานิดเดียวเพราะว่าปกติมันนะครับถ้ามันสดนะครับเอา ข้อดีของมันสดก่อนนะถ้ามันสดนะครับถ้าเราปลูกในความชื้นที่เหมาะสมนะหรือว่าที่ไม่โดนฝนตกกระแทกนะครับ ประมาณไม่เกินสัปดาห์นะครับก็จะงอกอันนี้จะ1 เดือนแล้วนะครับนะ จะประมาณ20วันแล้วนะครับนะอันนี้เอาถ้าผมนับไม่ผิดก็ประมาณ20วันนะ20วัน นี่ครับเพิ่งจะงอกนะครับนะ ถึงงอกมาก็น่าจะเหลืองเพราะว่าทุกต้นนะครับออก ก็คือเหลืองหมดแล้วนะครับเริ่มเหลืองนะครับเห็นไหมครับเริ่มฝ่อเริ่มเหลือง นี่แหละครับ ผลเสียนะครับ ผลเสีย ของการปลูกมันสดก็จะมีนี่แหละครับ ก็คือถ้ามันสดเกินนะครับ ถ้ามันสดเกินไปแล้ว จังหวะกับความชื้นเยอะในดินเยอะแล้วก็สภาพของฝนฟ้ามันมา ฝนตกเยอะนะครับ ฝนตกเยอะ ก็จะทำให้การงอกของ มันสำปะหลังที่มีความสด นะครับ ทำให้การงอกของมันสำปะหลังที่มีความสดมากนะครับ งอกช้านะครับทำให้งอกช้านะครับ แล้วก็โอกาสของ ความไม่สมบูรณ์นี่เยอะโอกาสราก โอกาสนี่ครับเห็นไหมครับ โอกาสของ รากที่เราตัดก็จะเน่าจะเปื่อยนะครับนี่ครับ ดูง่ายเลยนะครับ ถ้ารากเน่ารากเปื่อยนี่มันจะลักษณะนี้ครับมันต้นมันจะเหลืองเริ่มจะเหลืองนะครับ มันจะเหลืองลงไป ก็คือการปลูกมันสำปะหลัง สดนะต้นมันสำปะหลังที่สดนะครับ เราควรจะนะครับ เราควรจะปลูก ดินปลูกรอฝนนะครับ ควรจะปลูกรอฝนแล้วก็ดินที่มีความชื้น พอดีนะครับ คือไม่จำเป็นต้องปลูก ในช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ คือถ้าเราเว้นระยะ ถ้าเรา เบรกได้นะ ถ้าเราเบรกได้ ถ้าเรายังเลื่อนได้ในการปลูกเราก็ควรจะนะครับ ควรจะ หยุดปลูกก่อนนะครับ รอให้ดินหมาดๆแล้วค่อยปลูกนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมเรื่องเหลืองแล้วนะครับ อันนี้จะ20 วันแล้วนะครับ แต่เพิ่งออกตาผมจะให้ดูชัดๆ นะครับเพิ่งจะออกตานะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับเพิ่งจะออกตาเล็กๆเองนะครับเพราะเกิดจากฝนตกกระแทก นะครับ ฝนตกกระแทกแล้วบวกกับ มันสดด้วยนะครับ บวกกับมันสำปะหลังที่สดนะครับ สดมากนะครับ ต้นนี้แปลงนี้นะครับ สดมากจริงๆนะคือ ตัดออกมาจากแปลงนี้นะตัดออกมาจากแปลงนี้ ตัดก็ทยอยออกมาปลูกเลยนะครับนะตัดออกมาจากแปลงนี้ก็ทยอยออกมาปลูกเลยนะครับ คือข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการของมันสดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ คือ ถ้าเราปลูกในช่วงที่ฝนตกชุกนะ มันก็จะงอกช้านะครับ แล้วก็มีโอกาสของการ โคนเน่าด้วยนะครับ โคนนี่ค่อนข้างโคนนี่เน่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมครับนี่โคนเปื่อยแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับโคนเปื่อยแล้ว อย่างที่เคยบอกในคลิปที่ฝนตกชุกนะครับ สามปัญหาตามมานะครับ ฝนตกชุกเวลาเราปลูกมันนะครับปลูกมันในช่วงฝนตกชุกสามปัญหาจะตามมาก็อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งคือการงอกนะครับ การอัตราการงอกนี่ค่อนข้างช้ากว่า การปลูกมันรอฝนนะครับ หรือว่า อัตราการงอก จะช้ากว่ามันที่ฝ่อนะครับ มันที่ต้นมันฝ่อหรือว่ามันที่50-50นะ ในกรณีที่ฝนตกชุกนะเราข้อเสียของมัน3อย่างที่จะตามมาก็คือ งอกช้านะครับ อัตราการงอกของเขานี่จะช้านะครับ แล้วก็ นี่ครับ โคนนะครับนะโคนจะเริ่มเน่าเห็นไหมครับ โคนเริ่มเน่าแล้วนะครับ โคนเริ่มเน่าพอโคนเริ่มเน่า ก็คือตายแล้วครับนะก็คือตายก็เตรียมแซมนะก็คือตายนะครับเพราะว่า รากไม่งอกแล้วนะรากไม่งอกแล้วนะอันนี้เกิดจากนะครับเกิดจาก การใช้ต้นมันที่สดมากนะครับปลูกนะครับปลูกในยามที่ในฤดูที่ฝนตกชุกนะครับ นี่แหละครับปัญหาหลักๆนะครับที่บอกในคลิป3ปัญหานะครับบอกในคลิปที่ว่า3ปัญหานะครับ3ปัญหาที่จะตามมาเมื่อ เราปลูกมันในฤดูฝนที่ตกชุกนะครับนี่แหละครับนะครับนี่ครับปัญหาให้เห็นเลยนะครับนะเห็นไหมครับยังไม่งอกนะครับ20วันแล้วครับยังไม่งอกนะครับ ปกติคนเราส่วนใหญ่นะ จะคิดว่า มันสด จะดีกว่ามันฝ่อหรือว่าจะดีกว่ามันไอ้แบบ 50-50นะแบบเหมือนจะตายไม่ตายนะ แต่นะครับ เราก็ต้องรู้นะครับรู้นะว่า เวลาหรือว่าช่วงที่เหมาะสมของการปลูกมันสด เวลาช่วงที่เหมาะสมของการปลูกมันฝ่อนะครับ คือ ช่วงไหนนะครับเราต้องรู้นะครับเราต้องรู้นะครับ คือมันฝ่อเนี่ยจะปลูกได้นะครับช่วงฝนตกชุกนี่ดีมากนะครับเพราะว่าเขาอย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็มีชีวิตเนาะเขาก็กลัวตายมันฝ่อเขาก็จะแป๊บเดียวก็งอกนะครับแต่ถ้ามันสดนี่เราปลูกได้นะครับปลูกรอฝนได้10 15ถึง1เดือนได้เลยนะครับนะถึง1เดือนนี้รอฝนได้สบายนะครับแต่ในลักษณะนี้แปลงนี้นะครับคือ ตัดออกมาจากป่านะครับ ผมจะดู ตัดออกมาจากป่าโน้นเลยครับตัดออกมาจากโน้นก็ใส่เลยนะครับก็คือ สดๆเลยครับนะสดจากไร่เลยนะครับนะสดจากไร่นะครับจากป่าโน้นมาปลูกเลยนะครับพอปลูกเสร็จ4 โมงเย็นอย่างที่บอกฝนตก ตกลากไปถึงเช้าถึงเที่ยงพอฝนตกเที่ยงนะครับหยุดให้ชั่วโมงกว่าๆตกบ่าย 2อีกครับ เนี่ยครับนี่แหละครับปัญหาของ มันสำปะหลังนะครับปัญหาของการปลูกมันสำปะหลังใน ช่วงฝนตกชุก ก็จะมี นี่ครับจะมีหลักๆนี่แหละครับนะจะมีหลักๆก็คือทำให้ มันสำปะหลังที่เราปลูกอ่ะเกิดช้านะครับถึงเกิดมาก็เหลืองนะครับแล้วอีกอย่าง โคนเน่ารากเน่าเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับโคนเน่ารากเน่าเปื่อยหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เปื่อยหมดแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มันสดบวกกับใบตัดนะครับใบตัดมันสำปะหลังนะครับเครื่องตัดมันสำปะหลังที่เราตัดลงไปมันร้อนนะ มันร้อนบวกกับความชื้นในมันสำปะหลังนะครับบวกกับความ เย็นนะครับผสมปนเปกันพอเรา ปลูกไป พอเราปลูกลงไปแล้วฝนตกลงมาใส่อีกก็พอดีนะครับมันก็จะทำให้ เกิด ทำปฏิกิริยากันครับระหว่างความร้อนกับความชื้นก็เลยทำให้นะครับเกิดมาเป็นลักษณะกับเน่านะครับเปื่อยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้นี่ ถ้านะครับถ้าฝนตกลงมาอีกสัก ครั้งสองครั้งนะครับในระยะเวลานี่ครับวันสองวันนี้ จะเน่าครับ นี่ครับ จะเน่าจะไม่งอกนะครับ ก็เตรียมซ่อมแซมได้เลยนะครับ หลุมไหนที่ มันไม่งอก หลุมไหนที่มันไม่เน่า ก็จะซ่อมแซมได้เลยนะครับ ก็จะซ่อมแซมได้เลยนะครับ เตรียมซ่อมแซมได้เลยนะครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับ เริ่มเน่าแล้วครับ ก็ดูแล้วดูง่ายนะครับ ถ้ามันไหนที่มันเริ่มจะเน่าก็ต้นนะครับ ต้นที่เราปลูกไปมันจะเหลืองนะอันนี้ไม่เน่านะ แต่ว่าจะงอกช้า อันนี้จะเริ่มงอกตาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเริ่มงอกตาแล้ว เห็นไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็นะครับ ฝากไว้กับ ปัญหานะครับ ปัญหาหลักๆนะครับ มันสำปะหลังปัญหาหลักๆของมันสดนะครับ ที่เราเอามาปลูกนะครับ ที่เราเอามาปลูกว่าปัญหาหลักๆของมันสำปะหลังที่มันสดมากและเราเอามาปลูกในช่วงฝนตกชุกอย่างนี้นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือนะครับ งอกช้านะครับ ต้นเหลืองนะครับ งอกช้าต้นเหลือง แล้วก็ โคนเน่านะครับนะโคนจะเน่าก็คือตายแล้วครับนะน่าจะตายถ้าฝนตกบ่อยๆนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขก็คือถ้าเราคิดจะปลูกช่วงฝนตกชุกๆอย่างนี้นะอันนี้มันช่วงฤดูเนี้ยช่วงเนี้ยในระยะเวลาวันสองวันเนี่ยมันเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะ มันเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว เราก็ควรหามันที่ คือไม่จำเป็นต้องสดนะครับ ไม่จำเป็นต้องสดออกจากไร่แบบนี้นะครับ เอาให้มันแบบพอประมาณนะครับคือเราตัดไว้ทิ้งไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์นะไม่ใช่ว่า ตัดปั๊บแล้วมาปลูกแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีแก้ไขนะครับ แก้ไขปัญหา มันงอกช้า แก้ไขปัญหา โคนเน่านะครับ ของ การปลูกมันในช่วงฤดูฝนตกชุก หรือว่าฤดูฝนตก ฤดูฝนเต็มตัวนะครับนะโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้นะครับ เพราะว่าเผื่อเกษตรกร บางท่านยังไม่เคยได้เข้ามาดูนะครับนะไม่เคยได้เข้ามาฟังนะครับ ก็คือยังไม่เคยได้เรียนรู้นะว่าจะคิดแต่ว่ามันสดดีนะครับมันสดดีมันสดดี นะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันมีเหตุมีผลนะครับ มีข้อดีมีข้อเสียนะครับ ก็เรียนรู้เอานะครับ เรียนรู้เอา แต่อันนี้ผมมาพามาฟังนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ การปลูกมันสดในช่วงฤดูฝนตกชุกนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ปัญหานี่ครับ ปัญหาหลักๆของ มันสดปลูกช่วงฤดูฝน ชุกฝนตกชุกนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องตอง8เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ